อาหารที่เตรียมทำไว้เมื่อสักครู่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยฝีมือลูกชายน้องป้อง วันนี้ก็คือยังมีอกไก่เหลืออยู่แล้วก็ยังมาทำต่อนะครับ แล้วก็จะเห็นบนนี้เป็นอาหารธรรมดาธรรมดานะครับ เน้นการใช้น้ำมันของทอด แล้วก็ปรุงแต่งรสชาติให้น้อย
ไม่ใช้น้ำมันเลย
ไม่ใช้น้ำมันเลย ใช้ในการย่าง แล้วก็ถึงจะเป็นการทอด แล้วอกไก่ตรงนี้ อะไรนะ
หนังไก่
หนังไก่ที่ทอดนี่ก็โดยใช้ หม้อทอดไร้น้ำมัน ก็มีข้าวต้องมีข้าวอยู่นะครับเพราะเชฟป้องเขาแนะนำว่ายังไงต้องมีเสริมข้าวไว้ <laughs> นี่ก็เมนูสุขภาพง่ายๆนะ อกไก่ที่ยัง ก็ยังมีเหลืออยู่ก็จะใช้ให้หมด เรามาทานกันเลย นุ่ม
ปลอมมากเพราะ
นุ่ม หอมพริกไทยดำ
เล่นใหญ่ไปหน่อยเขารอบนี้ขอธรรมชาติหน่อยได้ไหม
<laughs>
เทคสอง action
ลองชิมดูสิ นุ่ม แล้วก็ มีกลิ่นพริกไทยนำพริกไทยดำ ผสมผสานกัน เหมือนเดิมรสชาติยัง คงความอร่อยไว้เหมือนเดิมครับ ขอบคุณนะครับเชฟป้อง
ครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่ คลิปหน้า ช่วยกดทุกอย่างทุกช่องทาง กระดิ่ง Subscribe ถูกใจ มีอะไรที่จะแชร์แชร์ไปเลย ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ <laughs> ขอบคุณครับที่ให้กำลังใจ
ที่จริงก็มีแหละครับแต่ว่าแชร์ได้